สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่อง พนิดาพารวยนะคะ พี่ๆจ๋า กับแนวทางฮานอยนะคะ มารวม ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 14 กันนะคะ พี่ๆจ๋าเดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ 15 นะคะ แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 9 2 1 เน้นไปที่ 9 9 วันนี้ไม่มาเลยพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ สำหรับเด่น1เนาะก็จะมาใน 15 นะคะ เด่น1มาใน 15 นะคะ วิ่งรูดที่ 1 วิ่งรูดที่2นะคะอ่ะ1มาในรอบพิเศษด้วย 1มาในรอบปกติแล้วก็2ก็มานะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ ตัวจับคู่แอดหลุดนะคะ วันนี้มาแค่วิ่งรูด1กับ2นะคะ ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะไปตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ของวันที่15ขอแก้มือหน่อย ขอแก้มือวันที่15หน่อยนะคะ มา ตามกันต่อเลยที่ตัวเด่น เด่นในวันนี้นะคะ แอดได้เด่นไปที่8 7 3หรือว่าใครจะจับชุดวินใน3ตัวนี้นะคะ มาเด่นที่8นะคะ เด่นที่8นั้นแอดให้ไปที่85 89นะคะ เด่นที่7ให้ไปที่74 76นะคะ ส่วน3เนาะ1 3 3 4นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่า ชอบค่อยตามก็ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับเด่นที่8นั้นแอดเน้นไปที่89อย่าลืมนะคะ86แอดกลับหัวไว้ให้สำหรับท่านที่ไม่ชอบ89นะส่วนเด่นที่7นะคะแอด76ส่วน3เน้นไปที่34อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดในวันนี้4หน่อยนะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะขอบคุณสำหรับ ท่านที่ติดตามแอดทุกช่องทางนะคะขอให้เฮงรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ